KHON KAEN Let's go วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ BRIDDERS Optical ร้านแว่นตาที่พิเศษจนเพื่อนๆต้องลืมภาพจำแบบเดิมๆไปเลยค่ะ ขอยกให้เป็นร้านแว่นตาที่ใหญ่และครบที่สุดในขอนแก่นและภาคอีสานตอนนี้เลยค่ะสำหรับ BRIDDERS Optical เป็นร้านแว่นทำเลนส์โปรเกรสซีฟที่เชี่ยวชาญที่สุด ร้านใหญ่ทำเลสุดปังที่ถนนศรีจันทร์อยู่ตรงข้ามศาลหลักเมืองนี่เอง การตกแต่งภายในนะคะ ที่ร้านเขาก็ออกแบบมาให้เป็นเหมือนบ้านค่ะ มีหลากหลายโซนและแต่ละมุมเนี่ยก็ตกแต่งแบบสนุกสนาน และแว่นตาที่นี่นะคะ เขาก็รวบรวมไว้มากกว่า 10,000 รุ่นเลย ทั้งแบรนด์ฟังก์ชัน แฟชั่น หรือจะเป็นแบรนด์เนม อย่าง Givenchy Balenciaga Dior Gucci แบรนด์เอเชียทรงวินเทจ หรือจะเป็นแบรนด์ราคาน่ารักสบายกระเป๋าก็มีครบเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านของคนรักแว่นตาจริงๆ ความพิเศษของที่นี่ยังไม่หมดนะคะสำหรับใครที่ต้องการวัดสายตาทำเลนส์หรือเลือกซื้อกรอบแว่นตาเนี่ย ที่ร้านก็จะมีนักทัศนมาตรคอยให้คำปรึกษาดูแลทุกขั้นตอนเลยค่ะ สามารถมาเช็คสายตาหรือตรวจสุขภาพตาได้ด้วยเทคโนโลยีเครื่องตรวจวัดที่ทันสมัยครบวงจรทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ค่าสายตาที่แม่นยำแล้วก็สามารถเลือกแว่นและเลนส์ที่เหมาะกับตัวเองได้ค่ะ นอกจากกรอบแว่นที่มีแบบให้เลือกเยอะมากๆแล้วนะคะ ยังมีเลนส์ให้เลือกแบบครอบคลุมสุดๆ เพราะที่นี่เป็นศูนย์ตรวจวัดสายตาและเลนส์คาลไซส์จากเยอรมันที่แรกในภาคอีสาน รวมถึงยังมีเลนส์ชั้นนำมาตรฐานโลกทุกยี่ห้อเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาแว่นตาที่คุณภาพดีราคาสมเหตุสมผลใช้งานได้ยาวๆเนี่ย แนะนำว่าให้นัดมาปรึกษาพี่ๆที่ BRIDDERS Optical ได้เลยค่ะ สาขาขอนแก่นเปิดทำการทุกวัน 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ใครอยากได้แว่นใหม่รีบพุ่งตัวมาด่วนๆเลยค่ะ